เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่าง 100 จำนวนใด 98 97 96 ให้สังเกตนะคะจาก 98 มาเป็น 97 น้อยลงแสดงว่าลดลงไป 1 นะคะจาก 97 มาเป็น 96 น้อยลงแสดงว่าลดลงไป 1 ดังนั้นจาก 100 ถ้าลดลงไป 1 ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 99 จาก 100 มาเป็น 99 ลดลง 1 นะคะ จาก 99 มาเป็น 98 ลดลง 1 จาก 98 มาเป็น 97 ลดลง 1 จาก 97 มาเป็น 96 ลดลง 1 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละ 1 คะ ก็คือ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1